ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม วันนี้เรามารีวิวรถติดอีกแล้วครับผม วันนี้รอบที่ 4 แล้วครับผม ติดสองคันครับ เจ้าฟูโซกับคันหน้าก็เป็นเจ้าร็อกกี้ เจ้าเทอร์โบขาด ส่วนนี้เครื่อง 240 แรงม้าครับผม แต่ว่าติดเหมือนกันครับผม ติดประจำครับผม เจ้าคันนี้ อาจจะเป็นเพราะรถหรือว่าคนขับก็ไม่รู้ครับผม มันสร้างปัญหาให้กับโชเฟอร์แมคโครมากครับผม เพราะเซ็งครับผม ดันตลอดนี่ก็เซ็งครับผม เดินมากก็ไม่ดีแมคโคร โซ่อาจจะพังได้ อาจจะขาดได้ครับผม เอาแล้วครับ มาดันครับผม ดันตูดอีกแล้วครับผม ขออภัยครับผม ดูครับ อ๋อ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เจ้าฟูโซ่ครับผม ขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง เหลือเจ้าล็อกกี้ครับ เหลือเจ้าล็อกกี้ ดูนะครับ ดูคันข้างหน้าครับผม นู่นครับผม นู่นคือเจ้าล็อกกี้ครับผม วันนี้ติดสามสี่รอบแล้วครับผม ติดมากจนเซ็งแล้วครับ ทีมงานบุญมีเจริญทรัพย์ผม พิกัดอยู่ที่โซนอีสาน สังกัดประเทศไทยแลนด์ครับผม สี่ชีวิตครับผม <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม เราจะมีคลิปที่มันดูแล้วมันสนุกสนุกเพลิดเพลินแบบนี้อีกเยอะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เอาละครับพี่น้อง